สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนมกราคม 2568 ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่1ถ้วยนะคะ ไพ่1เหรียญค่ะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยคุยนะคะ หรือเคยอยู่กับความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณก็ได้ คือมีความต่างในเรื่องของอายุด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะคุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกร อย่างที่บอกเนาะว่าคุณน่าจะ เพิ่งทำความรู้จักหรือว่าเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์นะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความรักที่ ยากลำบากมานะคะ แล้วก็ มีการทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ได้มีคอมมิต ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะหรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ชาวมังกรบางคนนะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะแต่ตัวคุณก็ยังไม่แน่ใจว่า เราพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วหรือยังนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็คืออดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่ะสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนมกราคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่7เหรียญค่ะ Justice ค่ะ และเป็นไพ่แฮงแมนชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม ชาวมังกรบางคน อย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามีคนเข้ามานะคะตัวคุณยังไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นเนาะ ยังรอดูท่าทีอยู่นะคะว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงไว้ใจได้ไหมนะคะ ยังมีการสื่อสารพูดคุยแต่ว่าในเรื่องราวของสถานะณช่วงเดือนมกราคมยังไม่ได้มีความคืบหน้าไปไหนนะคะ หรือชาวมังกรบางคนอาจจะกำลังชั่งใจอยู่ก็ได้ว่าเราควรจะเปิดโอกาสดีไหมหรือเราจะปิดโอกาสให้กับตัวเองต่อไป นะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะคนที่เข้ามานั้นนะหรือคนที่คุณคิดถึงไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนนะคะขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของชาวมังกรกับคนคนนั้นนะคะมีความรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวมังกรก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ10ไม้เท้า ไพ่9ถ้วยค่ะ ไพ่6ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกขอโทษค่ะคนที่คุณคิดถึงคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกเนาะมี ชาวธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนูนะคะโดดเด่นนะคะในชาวราศี เมษลัคนาเมษมีชาวพฤษภด้วยแล้วก็มีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะตามหน้าไพ่คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะคะมองว่า คุณคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนเป็นคนสองบุคลิกอะนึกออกปะ ใจอีกฟากหนึ่งก็ใจดีอีกฟากหนึ่งก็ดูแบบเคร่งขรึม กดดัน ดุดันนะคะดูฝั่งหนึ่ง ก็ดู friendly แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ดูเหมือนจะ เข้าถึงได้ยาก ซึ่งคุณยังไม่ได้ไว้ใจเขาขนาดนั้น คุณรู้สึกว่าถ้าหากว่าจะคบกับคนคนนี้จริงๆอ่ะ คนคนนี้จะต้องเปิดใจให้คุณมากๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คุณค่อนข้างที่จะเห็นถึงความยากลำบาก ในการปรับตัวเข้าหากัน แต่ถามว่าคุณรังเกียจเขาไหมก็ไม่นะคะ ไม่ได้รังเกียจอะไร เพียงแต่ว่าคุณยัง สับสน แล้วก็ ยังอยากที่จะทำความรู้จักคนคนนี้มากขึ้นกว่าเดิม ถือว่าคนคนนี้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Empress ว้าว ทางฝั่งคุณมี Emperor นะคะ ทางฝั่งเขามี Empress ไพ่7ไม้เท้าค่ะ ไพ่7ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เดอะฟูค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มีหน้าไพ่ของชาววันศุกร์ขึ้นมาด้วยนะ คนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณตามหน้าไพ่นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ชื่นชมนะคะไพ่ Empress ขึ้นมา เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูอบอุ่น ดูใจดีนะคะ ดูอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ แล้วเขาก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้ ณ ตอนนี้ปัจจุบันนี้มันอาจจะดูเลื่อนลอยไปบ้างสักหน่อย แต่เขาก็ยังอยากที่จะทำความรู้จักไปเรื่อยๆ เขาดูไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็คิดว่าตัวคุณนะก็ไม่ได้รีบร้อนเหมือนกัน นะคะ ประมาณนี้ ถือว่าเป็นความคิดและความรู้สึกของคนทั้งคู่ที่ยังอยากที่จะทำความรู้จักกันต่อนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่4ถ้วยนะคะ ไพ่8เหรียญค่ะ 5เหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ก็ มันอาจจะมีบางช่วงเวลานะคะ ที่หันหลังให้กันบ้าง รู้สึก เข้ากันไม่ได้บ้าง รู้สึกเบื่อเซ็งบ้าง แต่ก็ยังจะมีการตามกันและกันกลับมา แล้วก็มีการให้โอกาสกันและกันอยู่นะคะ ประมาณนี้ แต่ความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าก็ยังคงไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่ Devil World ค่ะ 9เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในส่วนของคำแนะนำเนาะไพ่บอกว่า ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้รีบร้อนไม่ได้นะคะ เนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ให้โลกหมุนรอบตัวเราได้ <laughs> นึกออกปะ ดังนั้นไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้รีบร้อนอะไรก็ดูกันไปก่อนก็ได้ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ค่อยๆปรับตัวไป ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องผูกมัด ไม่ต้องเคร่งเครียดอะไร ไปแบบสบายๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเคร่งเครียดผูกมัดหรือว่ารีบร้อนเนี่ย พอไพ่เดวิลมันขึ้นมาอาจจะไม่ดีนักนะคะ ชาวมังกรเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ